สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาคอนเฟิร์มเองนะครับ เรื่องของทางด้านโคเซลูครับ นักเตะที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับเรอัลมาดริดแหมนี่ก็ถูกยืมตัวมานะครับ แล้วก็เรอัลมาดริดพร้อมที่ใช้ออปชั่นในการซื้อขาด มีการยื่นสัญญาให้กับทางด้านโคเซลูแล้วด้วย ถึงแม้ว่าจะอายุ สามสิบสี่ ปี ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าอ่ะจะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไป แต่ว่าไม่ใช่ครับฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาระบุนะครับว่าโคเซลูครับเตรียมที่จะย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านกาตาร์อัลคาราฟาครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ เดียโรอาร์สนี่ออกมาบอกนะครับว่าอาจจะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุ แต่ว่าฟาบริซิโอ โรมาโนนี่ออกมาคอนเฟิร์มครับว่าไม่ใช่ลีกซาอุ แต่ว่าเป็นลีกของทางด้านกาตาร์ครับ อายุ สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับ การย้ายไปเล่นในตะวันออกกลางนี่ก็น่าที่จะทำให้ทางด้านโคเซลูได้เงินมากมายครับ ก็เรียกว่าทำงานมา สองสาม ปีนี่ไปอยู่ที่ลีกในตะวันออกกลางแค่ปีเดียวนี่ก็เผลอจะได้เงินมากกว่าที่ทำงานมาก่อนหน้านี้ซะอีกครับ ก็เป็นการตัดสินใจของนักเตะที่ต้องบอกนะครับว่าอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วถึงแม้ว่าจะยังคงเรียกว่าน่าจะเล่นในยุโรปได้สบายๆนะสำหรับท่านโคเซลูครับ ฟอร์มกับเรอัลมาดริดฤดูกาลที่ผ่านมานี่ก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเคยมีข่าวนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวเขาด้วย แต่บทสรุปสุดท้ายครับ ย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านกาตาร์ ส่วนทางด้านนาโชนะครับ นักเตะของเรอัลมาดริดกัปตันทีมเรอัลมาดริดนี่ก็เรียกว่าอยู่รับใช้สโมสรมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานครับ ก็ตัดสินใจนะครับย้ายไปเล่นให้กับทางด้านอัลคาเซียครับ ทีมในลีกของซาอุดิอาระเบียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยุติอาชีพการเล่น football กับทางด้านเรอัลมาดริด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ฝั่งของคาร์โล อันเชลติต้องการที่อยากจะให้อยู่กับทีมต่อไป แต่ว่าเขาประสบความสำเร็จมาทุกอย่างแล้วนะครับกับสโมสร ก็มีข่าวเชื่อมโยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับ รวมถึงทีมในซาอุด้วย แต่สรุปสุดท้ายแล้วครับ ก็เลือกที่จะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุ อายุ สามสิบสี่ ปีนะเหมือนกันกับท่านโคเซลูนะครับ และเขาได้รับค่าเหนื่อยคอนเฟิร์มแล้วนะครับอยู่ที่ปีละ สิบ ล้านยูโร เซ็นกัน สอง ปีครับ ก็ สอง ปีนี่โอ้โห รับหน่อๆครับ ยี่สิบ ล้านยูโรครับ มีการเซ็นสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาก้าก็ออกมาคอนเฟิร์มด้วยเช่นเดียวกันครับ นาโชก็หวังว่าจะพาทีมชาติสเปนครับ ประสบความสำเร็จให้ได้ครับ ในศึก football ยูโร นี่ก็ต้องบอกนะครับว่าน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์การรับใช้ทีมชาติครั้งสุดท้ายละของทางด้านนาโชครับก่อนที่จะไปโกยเงินนะครับในลีกของซาอุ ยังอยู่ที่ลีกของซาอุนะครับแล้วก็พัวพันกับอดีตนักเตะของเรอัลมาดริดครับ ทางด้านราฟาเอลวารานครับนักเตะกองหลังมากความสามารถครับหลังจากที่แยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการหาสโมสรใหม่นะครับอายุยังไม่เยอะนะสำหรับอดีตนักเตะกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้ครับ ก็มีข่าวนะครับว่าทั้งทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ของเดวิดเบคแฮมก็ต้องการที่อยากจะได้ตัวราฟาเอลวารานนะครับไปช่วยอุดแนวรับแหมรั่วเหลือเกินนะครับแนวรับของทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ถึงแม้ว่ากองหน้านี่จะยิงประตูเรียกว่ามหาเทพเลยแต่ว่ากองหลังนี่ก็เสียประตูที่ที่เรียกว่าโอ้โห บอลเริ่มเลยนะครับไม่ใช่แค่รูละเป็นบอลเลยแหละนะครับก็ต้องการที่อยากจะได้ราฟาเอลวารานครับไปช่วยอุดแนวรับแม้แต่ว่าถ้าไปอยู่กับทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ก็จะไปเจอกับอดีตนักเตะของ barcelona นี่เต็มไปหมดนะครับ ในขณะที่อัลนัสเซอร์นะก็ทีมของคริสเตียโนโรนัลโดก็อยากจะได้ทางด้านราฟาเอลวารานด้วยก็พยายามที่จะโน้มน้าวครับให้เขาย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านซาอุถ้าไปเล่นกับทางด้านอัลนัสเซอร์นะก็แน่นอนครับไปทำงานร่วมกันกับอดีตเพื่อนเก่าครับคริสเตียโนโรนัลโดครับแหมก็ต้องบอกนะครับว่าทีมของโรนัลโดกับทีมของลีโอเนลเมสซี่เปิดฉากแย่งชิงตัวของทางด้านราฟาเอลวาราน เรอัลมาดริดเตรียมเงินในการที่จะซื้อตัวทางด้านเลนี่โยโรนะครับนักเตะกองหลังของทางด้านลิวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นครับก็เรียกว่าค่อนข้างจะต่ำทีเดียวนะครับแล้วไอ้สี่สิบ ล้านยูโรที่ว่านี่มาในรูปแบบของ fix อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโรนะครับแล้วก็อีก ห้าถึงสิบ ล้านยูโรนี่ก็จะมารูปของ add-on ทั้งหลายครับ ลิวนี่ก็เพิ่งมีการปฏิเสธข้อเสนอนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรจากทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงกับทางด้านลิเวอร์พูลด้วย จริงๆแล้วลิวนี่คือต้องการที่อยากจะขายครับในราคาดังกล่าวแต่ว่าตัวของโยโรครับยังไงก็ไม่ย้ายครับต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดเท่านั้นแล้วถ้าหากไม่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้เขาก็จะรอนะครับไปจนกระทั่งถึงซัมเมอร์หน้าครับสัญญาของเขาจะหมดลง แล้วอายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นเองนะครับแล้วดูสิมีข่าวกับเรียกว่าทีมระดับสุดยอดของโลกด้วยกันทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงทางด้านเรอัลมาดริดด้วยมาดริดนี่ก็จำเป็นนะครับที่ต้องหานักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คครับหลังจากที่นาโชนี่ออกจากทีมไปแล้ว อัลฮิลาลนะครับทีมของทางด้านเนย์มาร์นี่ต้องการที่อยากจะได้ตัวราฟินญานักเตะปีกของ barcelona ครับแล้วก็พร้อมครับที่จะจ่ายด้วยราคาสูงถึง เก้าสิบ ล้านยูโรแต่ว่าปัญหานี่คือไม่ได้อยู่ที่บาร์ซ่าไม่ได้อยู่ที่ทางด้านอัลฮิลาลนะครับปัญหานี่อยู่ที่ตัวนักเตะครับอัลฮิลาลจะทำยังไงครับที่จะโน้มน้าวให้ราฟินญายอมย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านซาอุ มุนโดเดปอร์ติโวนะครับระบุว่าอัลฮิลาลทีมแชมป์ของลีกซาอุดิอาระเบียนี่พวกเขาตัดสินใจแล้วนะครับว่ายังไงก็จะต้องดึงทางด้านราฟินญาไปร่วมทัพให้ได้ก็ไปทำงานร่วมกันกับทางด้านมาลคอมนะครับรวมถึงทางด้านเนย์มาร์จูเนียร์ด้วยแหมเนย์มาร์จูเนียร์นี่ก็อดีตนักเตะของทางด้าน barcelona ครับยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ว่าน่าจะกลับมาได้ครับในช่วงประมาณเดือนสิงหาเดือนกันยาครับ barcelona ก็ต้องการที่อยากจะขายทางด้านราฟินญานะครับถ้าหากได้ราคาค่าตัวที่พวกเขาต้องการก็คือเก้าสิบล้านยูโรซึ่งฝั่งของอัลฮิลาบอกว่าไม่มีปัญหาครับ จริงๆแล้วก็ยังมีหลายๆทีมในยุโรปนะครับที่ต้องการอยากจะได้ทางด้านราฟินญาครับแม้แต่ว่าถ้าเก้าสิบล้านยูโรกับราฟินญานี่แม้คงไม่มีทีมไหนแล้วครับที่จะยื่นให้นอกจากเศรษฐีจากทางด้านซาอุดิอาระเบียครับ ทีนี้ถ้าหากขายทางด้านราฟินญาได้นะครับ barcelona นี่ก็เตรียมนะครับที่จะใช้เงินจำนวนนี้เนี่ยไปซื้อนักเตะที่พวกเขาต้องการนะครับมีอยู่สองคนนะครับนักเตะในตำแหน่งตัวรุกก็คือนิโก้วิลเลียมกับทางด้านหลุยส์ดิอาซนักเตะของลิเวอร์พูลนั่นเองครับและดูเหมือนว่าอ่ะสองคนนี้นี่ใครมีโอกาสมากกว่าครับสื่อดีบอกว่าน่าจะเป็นทางด้านดีอาร์สมากกว่านะครับเพราะว่าดีอาร์สนี่ก็กำลังรอคอยข้อเสนอของ barcelona แล้วเขานี่คือมีความฝันตั้งแต่เด็กนะครับว่าต้องการอยากจะย้ายมาเล่นให้กับบาร์ซ่าฝั่งของเดโก้เนี่ยก็ชื่นชอบในตัวของหลุยส์ดีอาร์สมากกว่าทางด้านนิโก้วิลเลียมครับรอดูก่อนแล้วกันนะครับว่าราฟินญานี่จะได้ย้ายออกจากทีมหรือเปล่าครับถ้าราฟินญาไปเราก็น่าที่จะได้เห็นทางด้านหลุยส์ดีอาร์สครับเข้ามาแทน นาโปลีครับสร้างบิ๊กเซอร์ไพรส์หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวนะครับว่าจนถึงณตอนนี้นี่ยังไม่มีสโมสรไหนเลยนะครับที่มีการยื่นข้อเสนอในการขอซื้อตัววิกเตอร์โอซิมเฮนเข้ามาอย่างเป็นทางการ ก็เลยทำให้นาโปลีนี่แหมไม่ไหวแล้วนะครับอยู่อยู่นิ่งไม่ได้แล้วล่าสุดกัลโช่เมอร์คาโตออกมาระบุนะครับว่านาโปลีได้มีการลดราคาค่าตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮนลงมาอยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยล้านยูโรก็เรียกว่าลดลงมาเยอะมากๆนะครับจากค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโร อาร์เซนอลเชลซีนะครับรวมถึงทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนรวมถึงในลีกของทางด้านซาอุดิอาระเบียด้วยแต่ว่าด้วยราคาค่าฉีกสัญญาที่สูงมากๆครับก็เลยไม่มีสโมสรไหนครับพร้อมที่จะทุ่มขนาดนั้นเชลซีก็น่าจะถอนตัวไปแล้วนะครับในขณะที่อาร์เซนอลนี่อาจจะยังไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ว่างานนี้นี่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับน่าที่จะมีลุ้นมากที่สุดเพราะว่าจนถึงณตอนนี้นี่ทางด้าน psg ยังไม่สามารถที่จะหาใครนี่เข้ามาแทนที่ mbappe ได้เลยแม้แต่ว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่ถ้าเอาเข้าไปมันก็จะไปทับตำแหน่งเดียวกันกับทางด้านกอนซาโลรามอสนะครับแล้วก็ทางด้านมูอานี่ด้วยนะครับฤดูกาลที่ผ่านมานี่ทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเราเล่นไปทั้งหมดสามสิบสองเกมยิงไปสิบเจ็ดประตูแล้วก็ทำได้อีกสี่แอสซิสต์ก็ต้องบอกนะครับว่า drop ลงมาหน่อยนะครับจากปีก่อนหน้านั้นที่พานาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาเพราะว่าในฤดูกาลก่อนหน้านั้นนี่เขาจบด้วยดาวซัลโวสูงสุดนะครับแล้วก็ยิงไปได้ถึงยี่สิบหกประตูครับ นอกเหนือจากทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงตอนนี้ก็ต้องการอยากได้ตัวนิโก้วิลเลียมด้วยอ่าตอนนี้ก็แหมเรียกว่า ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายดีต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้ครับเห็นฟอร์มการเล่นในศึก football ยูโรนี่ เข้าตาเสียเหลือเกิน มีทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับมีเชลซีรวมถึงทางด้านอาร์เซนอลครับก็ต้องการที่อยากจะได้ตัวนิโก้วิลเลียมแหมก็ชื่อเดิมๆเลยนะครับเชลซีนี่คือบอกว่านิโก้วิลเลียมนี่ต้องเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งครับยังไงก็จะต้องดึงเข้าสู่ทีมให้ได้โดยทางด้านจีอันลูก้าดิมาซิโอนะครับออกมาบอกว่าเชลซีครับออกมา confirm ว่ายังไงก็จะต้องคว้าตัวนิโก้วิลเลียมเข้าสู่ทีมให้ได้ยังคงเป็นเจ้าบุญทุ่มต่อไปครับสำหรับทางด้านเชลซีครับ จะว่าไปแล้วปารีสแซงต์แชร์แมงกับนิโก้วิลเลียมอ่ะอันนี้น่าสนใจมากกว่าอีกนะครับเพราะว่าก็จะเอาเข้ามาแทนที่ของทางด้าน mbappe ได้พอดีครับเล่นในตำแหน่งเดียวกันด้วยนะครับสำหรับเจ้าหนูคนนี้ครับ ส่วนเป้าหมายก่อนหน้านี้เบอร์หนึ่งอย่างทางด้านคาวารัสคาเรียดีดูเหมือนว่าน่าจะยากละเพราะว่านาโปลีเนี่ยโหเล่นไม้แข็งเหลือเกินครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ